สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะสำหรับคลิปที่เล็กจัดทำขึ้นมาวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่พิเศษมาก เพราะว่าเราได้นำรถ 2 คันจาก 2 ค่ายชื่อดังมาเทียบให้ดูกันจุดต่อจุดว่าคันไหนกันแน่นะคะ ที่เหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุด ซึ่ง 2 คันนี้นะคะเขามีสเปคที่ใกล้เคียงกันอายุห่างกันแค่ 1 ปีนะคะ แล้วก็ราคาดีงามทั้งคู่เลย ความสวยงามเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยค่ะ คันแรกนะคะ เป็นรถ Ford Ranger Open Cab High Rider XL Plus 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2019 นะคะ และอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นรถที่มาจากค่าย Mazda ค่ะ Mazda BT-50 Pro Freestyle Cab 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เช่นเดียวกันปี 2018 จดทะเบียนเมื่อปี 2019 นะคะ เป็นรถกระบะยกสูงแคปเปิดได้ 4 เท่าเท่ๆ ทั้งคู่เลยนะคะ 2 คัน 2 สไตล์ค่ะ ซึ่งแต่ละคันนะคะจะมีรายละเอียดยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มมาดูกันที่ด้านหน้าของรถ Ford กันก่อนเลย ในเรื่องของสีสันรอบคันนะคะ ได้เป็นสีเทา ซึ่ง Mazda เองก็ได้เป็นสีเทาเช่นเดียวกัน 2 รุ่นนี้สีเทาเขามีเฉดสีที่ใกล้เคียงกันมากๆเลย ต่อกันที่กระจังหน้าของรถ Ford ค่ะ ได้เป็นแบบพลาสติกสีดำที่มีตัวอักษร Ranger บางๆเบาๆมาให้ ไฟหน้าซ้ายขวาของรถ Ford ได้เป็นไฟ multi-reflector ที่มีไฟเลี้ยว built-in มาให้อยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ด้านล่างมีช่องที่สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะคะ สลับมาดูในส่วนของด้านหน้าของรถ Mazda กันบ้างค่ะ จุดที่มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือกระจังหน้าของรถ Mazda เองจะมีขนาดที่ใหญ่มาก เป็นสีเทาดำที่มีการเดินเส้นสายรอบข้างแบบโครเมียม ไฟหน้าก็มีขนาดใหญ่ ซึ่งเขาออกแบบมาให้รับกันมากกับตัวกระจังหน้าค่ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ต่อกันที่ด้านข้างของรถ Ford ค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงาน Ford Ranger ขับขี่ดีกันแน่นอน ไฟเลี้ยวรุ่นนี้เขาจะดีไซน์มาอยู่ที่บริเวณแก้มข้างซ้ายและขวาของตัวรถ กระจกมองข้างและมือเปิดประตูวัสดุเป็นพลาสติกสีดำด้านทั้งคู่ค่ะ และด้วยความที่ 2 คันนี้นะคะ เขาเป็นตัวสูงทั้งคู่ ด้านล่างซ้ายและขวาของตัวรถมีบันไดเสริมข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นลงได้สะดวกสบายไม่แพ้กันเลยค่ะ เปลี่ยนกลับมาดูด้านข้างของรถ Mazda กันค่ะ ตัวล้อคันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กแต่งสีดำตัดแดง สวยงามที่รัดมาพร้อมกับยางเส้นใหญ่ๆ BF Goodrich All Terrain อีกด้วย เป็นยางที่เขาออกแบบมาให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางค่ะ และด้านบนคันนี้มีคิ้วโป่งล้อติดตั้งมาให้แล้ว มือเปิดประตูและกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมทั้งคู่ รุ่นนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวและยังสามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ ในส่วนของความกว้างของตัวกระบะ 2 คันนี้มีขนาดใกล้เคียงกันมากค่ะ บริเวณด้านท้ายของรถ Ford Ranger ก็ได้มีการติดตั้งกันชนท้ายให้แล้วพร้อมใช้งาน และมือเปิดท้ายของเขาวัสดุเป็นพลาสติกสีดำเช่นเดียวกันกับมือเปิดประตูค่ะ สลับมาดูบริเวณด้านหลังของรถกระบะ Mazda กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่กล้องมองหลังก่อนเลยนะคะ จะอยู่ที่บริเวณด้านใต้ของโลโก้ Mazda ในส่วนของออปชันนี้ Mazda มีนะคะ แต่ว่ารถ Ford ยังไม่มีนะคะ แต่สิ่งที่มีเหมือนกันเลยของทั้งสองคันก็คือ ได้มีการติดตั้ง roll bar เหล็กสีดำให้แล้วทั้งคู่ค่ะ ดูภายนอกแล้วมาดูภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะ รถ 2 คันนี้นะคะ เขาเป็นกระบะ Open Cab แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกทั้งคู่ ขออนุญาตเริ่มพาชมกันที่ห้องโดยสารของรถ Ford กันก่อนค่ะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะเดิมโรงงาน เบาะหน้าได้เป็นเบาะผ้า เบาะหลังได้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคู่ และในส่วนของออปชันภายในของรถ Ford มีให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction 2ฝั่ง สามารถปรับการใช้งานหลายอย่างได้ที่พวงมาลัยจุดเดียวได้เลย และในส่วนของเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่170,000กว่าๆแล้วนะคะ เครื่องเล่นได้เป็นเครื่องเล่นแบบเดิมโรงงาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ด้วยค่ะ ด้านล่างมีช่องเสียบ AUX USB และ Power Outlet มาให้อย่างละ 1 ช่องด้วยกัน ระบบเกียร์ของ Ford Ranger คันนี้ได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแล้วนะคะ มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารของรถ Mazda กันบ้างค่ะ ตัวเบาะหน้าและเบาะหลังนะคะ ได้เป็นเบาะเดิมโรงงานทั้งคู่ โดยที่ห้องโดยสารด้านหลังเขามีช่อง Power Outlet มาให้ 1 ช่องด้วยกันค่ะ และในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัย Power ธรรมดา ยังไม่ได้เป็นแบบ Multi Function เหมือนรถ Ford นะคะ บริเวณตรงกลางคอนโซลเขาก็มีจอแสดงผลเล็กๆ แสดงวันเวลาและวันที่มาให้ เครื่องเล่นได้เป็นเครื่องเล่นแบบเดิมโรงงาน ระบบแอร์สามารถปรับความเย็นได้แบบ manual ด้านหน้ามีช่อง power outlet มาให้ถึง 2 ช่อง และในส่วนของระบบเกียร์ก็ได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเช่นเดียวกันค่ะ มาดูอีกหนึ่งออปชันสุดท้ายที่รถ Ford เขาไม่มีมาให้ ก็คือ Mazda คันนี้นะคะ เขามีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงาน เวลาที่ถอยหลังภาพจากด้านหลัง จะมาปรากฏที่กระจกมองหลังภายในห้องโดยสาร เวลาที่ถอยหลังนะคะ ก็สามารถกะระยะกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
รับชมคลิปกันจนจบแล้วนะคะ หากใครที่เล็งอยากที่จะเป็นเจ้าของรถทั้ง 2 คันนี้อยู่ วันนี้เล็กได้นำมาเทียบให้ดูกันอีกครั้งว่าแต่ละคันเขามีข้อดีอะไรบ้างจุดต่อจุดเลยนะคะ แล้วก็หากมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการดูรูปรถรอบคันแบบละเอียดละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์หาเราได้ง่าย ๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ค่ะ ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายได้เลยนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนทักทายมีคำถามอะไรพิมพ์หาเราได้เลยนะคะ ทางเรามีทีมงานคุณภาพค่ะ คอยให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดเลยนะคะ และถ้าหากใครที่ต้องการเข้ามาเดินเลือกดูเลือกชมรถตัวจริงนะคะ สามารถโทรนัดหมายก่อนล่วงหน้าได้เลย ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้ทั้ง 2 เบอร์ค่ะ